มาแอบดู แอบดูคุณลุงค่ะพี่น้อง ซื้อหินเขามาวางไอ้ตรงนี้เนาะ หลังหลังเอ่อ โรงจอดรถนะคะ เขาก็เอาหินมากองให้เรา แต่ว่าเขาไม่เกลี่ยให้เนาะคุณลุงก็เลยไปเช่ารถคันนี้มา แล้วก็ ไปเช่าเฉพาะรถนะคะ เราขับเอง ไปเช่ารถ รถอะไรเนี่ยรถคอหาน รถแมคโครนะพี่น้องมากวด เราจะเราจะทำเอ่อที่จอด ตู้ขายอาหารนะคะ ก็เลยต้องเอาหินมาวาง ซูเปอร์แมนพี่น้องอยู่นี่ต้องเฮ็ดเป็นบ่ซุอย่าง อันนี้มันเป็นเสา เสาเอ่อ เสาโทรศัพท์เก่านะคะ อันนี้ให้บริษัท โทรศัพท์เขามายกออกแล้วเขาก็ เดี๋ยวเขาก็จะมาไอ้นี่ออกนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ตรงกลางที่เราพอดีเนาะ อยู่ตรงกลางเลย ซูมซูม อยู่ที่นี่ ต้องทำต้องทำ เองเป็นส่วนมากนะพี่น้อง เพราะว่าค่าแรงหรืออะไรมันแพงเนาะ พอทำเองได้ก็ทำนะคะ บ้านหลังโน้นก็เพื่อนบ้าน บอกคำน้อยนั่นก็ กำลังตัดหญ้านะคะ ช่วยพ่อตัดหญ้า หญ้าจนจะท่วมหัวแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่งได้ตัด เพราะมันฝนเนาะเพิ่งจะมีแดดนี่แหละ ตอนเย็นนี่แหละ ฝนย่างคักพี่น้องเอ้ย เพิ่งมีแดดเนี่ยตอนทุ่มหนึ่งทุ่ม ตอนนี้สองทุ่มเนาะตอนทุ่มกว่าๆนะมีแดด เสียงดังนะพี่น้อง เราจะทำทำออกมาแค่ประมาณสี่ห้าเมตรนะคะ ปรับที่ให้เรียบแล้วก็เราจะเอาตู้ขาย ตอนเรากลับไทยเราจะเอาตู้ขายอาหารมาจอดไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็จะเอาหา หาเต็นท์มากางนะคะ โอเค ดูบรรยากาศพี่น้องเนี่ยอีกสองสามวันถ้าแดดอย่างนี้ก็ได้ตัดแล้วนี่หญ้านี่ อันนี้ ปีนี้ให้เขามา มาเกี่ยวนะคะ ให้เอ่อชาวนามาเกี่ยวตรงนี้ให้ เพราะมันจะได้ไม่รกเนาะถ้าเกิดไม่ไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะรกมาก ปีนี้เขาก็เลยให้เขามา มาหว่านปุ๋ย หญ้ามันก็เลยงามเนาะ คุณอาแดดพี่น้องเอ้ย สองทุ่มแต่ว่าหนาวหนาว เสียงดังหน่อย ให้มาดูดอกไม้ ดอกทิวลิปนะคะ ไม่เจอแดดเลยมุมนี้ อืม ใบไม้ก็กำลังโป่ง ฟ้าสวยเมื่อวานขายของฝนตกเบิดมือ วันนี้ไม่ได้ขายของ อากาศดี เออ ไปไปเขาข้างในพี่น้องเอ้ยเสียงดัง โอเค อืม ลาไปก่อนด้วยพี่น้องคลิปนี้ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ